แจ้งด่วนสมาชิก นะครับให้ ทำตัวนี้ล็อกไว้เพราะว่า เกียร์ตัวคันเกียร์ด้านในเนี่ยมัน ถูกสปริงดึงหรือเกิดจากความผิดพลาดของการติดตั้ง นะครับให้ตัดชิ้นเหล็ก ตัวนี้นะครับแล้วมาดักเวลาจะดักก็คือให้ผลักไปสุดนะครับผลักสุดสุดแล้วปล่อย ไม่มีสปริงไม่มีอะไรนะครับผลักสุดแล้วปล่อยแล้วก็เชื่อมตัวนี้ติดล็อกไว้นะครับ แล้วก็ ด้านนี้ก็เหมือนกันพออันนี้เกียร์เดินหน้านะครับพอผลักไปเกียร์ถอยหลัง ครับดึงไปให้สุดนะครับแล้วก็เอาชิ้นตัวนี้มาแปะไว้นะครับเชื่อมติดเลย เชื่อมติดเลยนะครับเชื่อมติดไม่เป็นไรนะครับเชื่อมใช้ไฟแค่นิดเดียวไม่เป็นไรนะครับน้ำมันไม่ไหม้ไม่เป็นไรนะมากนะครับ ก็เรียกว่าใส่ไว้เพื่อดักนะครับดักเพื่อไม่ให้สปริงหรือสลิงนะครับคันโยกเกินนะครับ ถ้าเกิน เกินจะมีปัญหานะครับมันก็จะถูตลอดเวลานะครับถูตลอดเวลาก็สึกภายในนะครับสึกอายุการใช้งานก็น้อยลงนะครับ ตรงนี้ให้สมาชิกที่เอาไปก่อนหน้านี้ทำแบบนี้นะครับเพราะว่าช่างคอมเมนต์มาแล้วก็ตอนนี้รุ่นใหม่ๆจะทำตัวนี้ดักไว้แล้วนะครับดักไว้ด้านนอกนะครับ